파파오 무쌉
ใช่ค่ะ
들어가요? 맞아요? 매워요, 매워요.
แต่บนกำลังสอบ กำลังสอบ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นเทศกาลวันกินไก่ค่ะ ในช่วงหน้าร้อนของทุกปีนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงกลางเดือนสิงหาคมนะคะ คนเกาหลีจะเรียกช่วงนี้ว่าซัมบกค่ะ คือวันที่มีอากาศที่ร้อนมากๆ ร้อนสุดๆนะคะ เกาหลีมีความเชื่อว่าอากาศร้อนก็ต้องกินของร้อนๆนะคะ เพื่อดับร้อนนั่นเองค่ะ เลยต้องกินไก่ตุ๋นโสมที่อยู่ในซุปร้อนๆ แถมยังจะช่วยบำรุงร่างกาย แล้วก็จะเพิ่มพลังให้กับเราได้ต่อสู้กับอากาศร้อนๆได้ดีด้วยนะคะ และก็หลายครั้งนะคะ เวลาที่ซอลงรูปภาพหรือลงคลิปที่เกี่ยวกับไก่ต้มนะคะ หรือเมนูเกี่ยวกับไก่นะคะ ก็จะมีคำถามเกิดขึ้นเสมอว่าคนเกาหลีเขากินไก่กันเยอะๆแบบนี้เขาไม่กลัวเป็นเกาต์หรอ เมื่อก่อนนะคะซอก็ได้ยินมาแบบนี้เหมือนกันค่ะว่ากินไก่แล้วจะเป็นเกาต์นะคะ แต่ตอนนี้พอเราโตขึ้นเราก็ไปหาข้อมูลไปอ่านติดตามข่าวสารจากคุณหมอท่านอื่นๆนะคะ ที่ได้อธิบายเกี่ยวกับโรคนี้มานะคะ เดี๋ยวซอจะอ่านข้อมูลนี้ให้ฟังนะคะ ก็เป็นข้อมูลจากคุณหมอหลายๆท่านนะคือว่าการรับประทานไก่ในปริมาณมากไม่ใช่สาเหตุของการเกิดโรคเกาต์เนื่องจากโรคเกาต์เกิดได้จากการสะสมกรดยูริกปริมาณมากในร่างกายของเรา แน่นอนว่ากรดชนิดนี้ไม่ใช่กรดที่พบได้มากในไก่ เนื่องจากส่วนมากแล้วกรดยูริกจะถูกผลิตขึ้นจากร่างกายของเราเอง ประกอบกับมาจากอาหารที่เราทานด้วยส่วนหนึ่ง แต่ไม่ได้มีผลมากเท่ากับกรดยูริกในร่างกายแต่อย่างใด ถึงแม้ว่าการทานไก่จะไม่ใช่สาเหตุของการเกิดโรคเกาต์ แต่สำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเกาต์อยู่แล้ว การทานไก่หรืออาหารที่มีโปรตีน และกรดยูริกสูงจะทำให้อาการกำเริบขึ้นมานั่นเองค่ะทุกคน ดังนั้นผู้ที่ป่วยเป็นเกาต์อยู่แล้วจึงควรหลีกเลี่ยงการทานไก่นั่นเองค่ะ แต่คนที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคเกาต์ทานได้ปกตินะคะ แล้วไม่ใช่แค่ไก่อย่างเดียวนะ ยังมีอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงอีกเยอะหลายตัวมากเลยนะ อย่างเช่นอันนี้นะคะที่ซอแปะภาพให้ดูก็คืออาหารอะไรบ้างที่ทำให้เราเกิดเป็นโรคเกาต์นะคะ เขาก็ยกตัวอย่างมาว่ามีอาหารทะเล เช่นไข่ปลากุ้งและหอยเป็นต้นน้ำหวานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถั่วบางชนิด อย่างเช่นถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลืองนะคะ หรือผักบางชนิดได้แก่หน่อไม้เห็ดชะอม หรือเครื่องในไก่ทุกชนิด เนื้อสัตว์สีแดง อันนี้คือมีความเสี่ยงให้เป็นโรคเกาต์ แต่ถามว่าทานได้ไหมทานได้แต่ควรทานในปริมาณที่พอเพียง และไม่ควรทานมากเกินไปค่ะ อันนี้ก็ไปเอาข้อมูลอ้างอิงมาจากในเว็บไซต์แล้วก็หลาย ๆ ที่นะ และเขายังมีบอกด้วยนะคะ วิธีป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากโรคเกาต์นะคะ นั่นก็คือไม่ทานอาหารที่มีกรดยูริกในปริมาณมาก ในทุกๆวันเนาะแล้วก็ดูแลร่างกายไม่ให้มีน้ำหนักเยอะเกินไป ออกกำลังกาย แล้วก็หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และน้ำอัดลมค่ะ
이건 뭐예요?
아, 똑같아요.
똑같아요?
네, 하지만 커요 먹고 맛있어. 이거 큰 거 먹고 맛있어. 아, 지금
음.
이렇게 먹고 맛있어요.
아, 지금
네. ค่ะวันนี้พี่ปังยิ้มมาขอผักไทยเอาไปฝากเพื่อนที่ต่างจังหวัดค่ะ พี่ปังยิ้มมีเพื่อนอยู่คนนึงเมื่อก่อนเพื่อนแกเนี่ยไปทำงานที่เกาะสมุยนะคะ เป็นเวลา 5 ปีค่ะ แต่ว่าตอนนี้ได้ย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศเกาหลีแล้วนะคะ ก็เลยคิดถึงอาหารไทยคิดถึงผัก เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ปังยิ้มอยากจะเอาผักอะไรไปให้เพื่อนกินนะคะ
다른 거 없어요? 다른 거? 다른 야채?
กะเพรา먹어요?
응.
응, 빠.
친구네 집 가요? 이거 태국 음식 해 먹어요.
어. <laughs> 누구 해요? 아주님 친구 해요? 태국 음식
같이 해요.
같이 해? 오케이. 다 잘라.
이거?
응. เออกะเพรา
음.
นี่แหละ ผัดกะเพราอีกเหรอพาชิน
음.
พาจิน
이걸로 잘라요?
อืมมีเทลโอเค
이렇게?
มาใจโย
음.
เดี๋ยวมาดูพี่ปังยิ้มตัดผักนะคะ
카파오 무쌉
ใช่ค่ะ
들어가 요?맞아 요?
อืม 맞아 요 อืม
맞 아요.
<laughs> เอาไปเยอะๆเลย 이거
응?
เอาเยอะๆมานี่จะอะไร요
많이 잘라 요?
네 이거 한국 사람 좋아요.
음.
어, 잘하네.
하지만 이거 다 잘라요. 제식 뭐 먹어요?
전 또 있어요.
또 있어요?
또 있어. 잘하네.
이거 냉장고 넣어요?
네, 냉장고. 하지만 냉장고 2주 못해요.
일주일?
2주 섞어서 똥 빨리 먹어요.
아, 아.
네, 빨리 먹어요. 네, 친구 만나요? 몇 사람?
아, 몇 사람?
몇 사람?
두 사람.
두 사람. 아, 오케이. 많아. <laughs> 하고 싶어요.
하지마.
있어요? 또
먹어, 이거 아줌마 같이 먹어요? 친구, 다음 주 친구 혼자 또 먹어요.
โอเค อ๋อจ้ะเดี๋ยวพาพี่ปังยิ้มไปดูอีกว่าจะเอาอีกไหม มีโหระพา โหระพากับแมงลัก แมงลักไม่น่าจะกินเป็นค่ะทุกคน เลี้ยงเฉยๆหอม
좋아요. 맛있어요.
왜?
약색 잘라. 선생님, 이거 먹어봐. อันนี้
이거?
이름 ผักแพว 오빠 엄청 싫어요. <laughs> 신생학 많이 싫어요.
이거
응.
팍치랑 비슷해요.
응.
맞아요?
응.
응?
응. 친구 같이 친구 친구 친구. 냄새 엄청 많아. 새 냄새.
어, 좀 매워요.
괜찮아? 어, 매워.
맞아요?
응.
매워?
아주버님 이거가 좋아요. 호라파.
응?
태국
응.
가게 국수 가게 태국.
아, 맞다, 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 맞다.
이거 같이 먹어요.
맞아, 맞아.
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
어, 맞아, 맞아.
<laughs>
태국에 먹어봤어요.
ต้อง국수
응.
해요. 이거 같이 먹어요.
응.
โหระพาค่ะ สวยๆหอมๆจ้ะหอม
이거 어디 넣어요? 여기?
네. <laughs> โหระพาหอม 아주버님 대박. 태국 약식 잘 먹고 많아.
<laughs>
แบบ
팍치 못 먹었어요. 하지만 저희 계속 먹어요?
맞아.
먹어요? 응? 괜찮아요.
괜찮아? 또 공부요?
응? 뭐예요?
<laughs> 이거 아주버님 좋아요. 옛날 아주버님 아 냄새 좋아 이렇게. 이름 맹락. 맹락?
맹락.
ค่ะ
맹락.
แมงลักโอ้ยหอม 요리해요 어려워요. 이산 음식.
이산 음식?
태국 이산 음식 해요 넣었어요 많아. 방콕 음식 ต้อง저기 방콕 음식. 이거 음식 태국 이산 음식 이거 넣었어요.
친구 이산 음식 좋아해요. 처음에
오 태국 가지 아주버님 알아요. 아주버님 잘라 잘라. 네 이거 좋아.ผักบุ้ง홍지 같이 넣었어요. ทุกคนมะเขือซอ สวยมากเลยค่ะมาใจโยมะเขือนี่รู้แน่นอนเพื่อนพี่ปังยิ้มแล้วก็อันนี้ด้วยค่ะแล้วก็ชอกี้ด้วยอาจุมานิมชอกี้ทูเก
맞아요, 여기? 이거?
เด้แล้วก็อันนี้ด้วยอาจุมานิมโยกิโอเคเก่งมาก
이거? 태국 고추? 오.
아주버님 대박! นี่ 대박 매워. 와.
태국 고추 이렇게 생겨요. 태국 고추 이렇게 생겨요.
맞아요.
어?
됐어요? 끝. 그만.
아, 매워요, 매워.
그만.
아, 매워요, 매워.
대박 매워. เก็บพริกไปฝากเพื่อนค่ะแล้วก็ต้นนี้ด้วยค่ะ พี่ปังยิ้ม여기โอเค 이거 좋아 เนี่ยค่ะ 매워 매워 엄청 올렌 พี่ปังยิ้มเอาพริกไปฝากเพื่อนด้วยนะคะ เผื่อเพื่อนคิดถึงพริกไทย
이건
이거 한 단 냉장고 괜찮아요. 안 썩어서.
한 달?
엄청
이거 여기 넣어요?
네,ได้ 할 수 있어요. นี่ค่ะ อ่ะ เก็บไปให้เพื่อนพี่ปังยิ้มเอาไปทำพริกน้ำปลาค่ะ กินกับผัดกะเพรา กินกับผัดผักบุ้ง พริกบ้านเรานะ เผ็ดมากเลยค่ะ
ผัดไทยครับผม อร่อยมากครับ
โอเค เออ ปังยิ้มบอกว่าเพื่อนน่ะชอบ <laughs> เพื่อนชอบกินส้มตำด้วยนะทำเป็นถุงให้เรียบร้อยเลยทุกคนให้พี่ปังยิ้มเอาไปทำกินกับเพื่อนพรุ่งนี้นะคะ นี่มีมะนาวด้วยซอสใส่มะนาวมะเขือเทศ แล้วก็อันนี้ให้ด้วยค่ะ ถั่วฝักยาว น้ำปลา แล้วก็พริกค่ะพรุ่งนี้พี่ปังยิ้มนะคะ ก็จะไปทำส้มตำกับเพื่อนนะคะทำเสร็จถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะ
구구단 숫자 29 29 왜 몰라? 사오라는 거 아니야.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะซออยู่ตลาดที่โอป้าเยซันมาจ๊ะอยู่ตลาดเยซันค่ะแม่ย่ากับพ่อปู่นะคะ อยากกินเด้อ นี่นะ แม่ย่ากับพ่อปู่นะคะสวัสดีค่ะแม่ย่ากับพ่อปู่อยากกินข้าวปุ้นค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะซอจะพาทุกคนไปดูขนมจีนเกาหลีนะคะ
สวัสดีครับ
ว่ามันเป็นหน้าตายังไงนะคะ และจะบอกรสชาติกับทุกคนด้วย แต่ก่อนแดดร้อนด้วยนะคะ เดี๋ยวซอพาทุกคนเดินเดินเล่นนะ เดินเล่นไปช้าๆไปพร้อมกันนะคะ ไป อย่าให้พ่อกับแม่เดินไปก่อนนี่พ่อปู่แม่ย่าเดินจับมือกัน เห็นคนเกาหลีเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นก็ยังจับมือกันเด้อ ที่นี่นะคะไม่ใช่ตลาดนัด
อันนี้
ในหมู่บ้านซอนะที่ซอพาทุกคนไปเดินประจำนะคะ
ของขายจ้า
คนละที่กันนะคะ ตรงนี้จะเป็นอีกอำเภอหนึ่งค่ะ
อุ้ยตลาดใหญ่นะเนี่ยที่เนี่ย
ที่อยู่ใกล้ๆบ้านพวกเรานะคะขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
이거 얼 마예요 많은
มีชื่อตลาดด้วยนะคะ ตลาดนี้ชื่อว่าเยซันหยอกช่อนชิจังนะคะ
ไม่บอกราคาเนาะ
เป็นตลาดนัดค่ะ จะมีทุกวันที่
อ้าว 여보 ต้องค่อยๆเดิน
3 วันที่ 8 วันที่ 13 วันที่ 18 วันที่ 23 และวันที่ 28 ในทุกๆเดือนนะคะ
예뻐
เป็นตลาดที่ใหญ่มากเลย แล้วก็กว้างมากมีของขายเต็มข้างถนนทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ
อันนี้เป็น ข้าวถุง
บรรยากาศบอกเลยว่าได้อารมณ์สุดๆตอนมาเดินคือเพลินมากเลยนะคะ ของขายส่วนใหญ่จะเป็นพืชผักผลไม้และอาหารทะเลค่ะ กับข้าวถุงขนมหวานนู่นนี่นั่นไม่ค่อยมีนะคะเป็นพวกอาหารสำเร็จรูปอะค่ะ
ดีอะ ชอบแบบเนี้ยตลาด
น้อยมากที่จะเดินไปแล้วเจอนะคะ ทุกคนเห็นลูกแดงๆไหมที่สวนเราก็เพิ่งเก็บขายไปเนาะของเราเป็นลูกพลัมใช่ไหมอันจิ๋วๆค่ะ
한 개 많 아요?
แล้วก็ผลไม้ที่เกาหลีนะคะ
많 아요?
ก็จะเหมือนคล้ายๆ กับผลไม้บ้านเรา เวลาเราไปเดินเลือกซื้อนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็จะไม่ให้จิ้มนะคะ
이렇게 안 돼요?
แบบนี้ไม่ได้ค่ะ
이렇게 괜 찮아요?
ลูบๆนิดนึงได้ค่ะ แต่ว่าห้ามจิ้มเด็ดขาดนะคะ
감사합니다. 네.
ซื้อมะม่วง สี่ลูกนะคะ 270 บาทค่ะ หอมหอม ตอนนี้พ่อกับแม่ก็เดินไปรอที่ร้านขนมจีนแล้วนะคะ ไปถ่ายอยู่ร้านข้าวปุ้นแล้วจ้า ซอกับพี่ชินก็จะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนก่อนถึงร้านขนมจีนก็จะแวะดูของก่อน แวะพาทุกคนชมของที่เขาขายก่อนค่ะ ตรงนี้เป็นข้าวโพดอยากได้อะไรไปทำกินนะคะ มีหมดเลยค่ะ ราคาขั้นต่ำนะคะ อยู่ที่100กว่าบาทค่ะ ที่เขาวางเป็นกองๆอ่ะ ส่วนใหญ่จะราคา100กว่าบาทต่อถาดนะคะ แล้วก็มาเจอขนมปังปาท่องโก๋เกาหลีซอแซ่บแฮงอันนี้ซอมักคักเอาผักบ่ทันไปแล้วค่ะ เมื่อกี้พากย์ปาท่องโก๋ไม่ทันค่ะ เดี๋ยวขอพากย์อีกรอบนึงนะคะ คือว่าอย่างนี้ค่ะ มีอยู่วันหนึ่งอ่ะพ่อปู่กับเพื่อนพ่อปู่ไปกินข้าวข้างนอก แล้วซื้อปาท่องโก๋อะมาฝากซอกับพี่ชิน แล้วซอได้กินครั้งแรกบอกเลยว่าเป็นปาท่องโก๋ที่อร่อยที่สุดในโลกตั้งแต่เคยกินมานะคะ ว่างๆมีเวลาแล้วจะพาทุกคนไปซื้อกินที่ร้านนะคะ เผื่อใครอยู่เกาหลีอยากลอง ซอเชื่อว่าจะต้องติดใจค่ะ
어.
แรกๆสะใภ้ก็จะรินน้ำให้พ่อปู่แม่ย่านะคะ หลังๆพ่อปู่แม่ย่ารินน้ำให้ลูกสะใภ้กินจ้า พออยู่ด้วยกันไปนานๆเรื่อยๆนะคะ มันก็ไม่มีอะไรให้มาต้องคิดมาก ต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ไม่มีค่ะ อยู่ก็คือจังพ่อกับแม่ของเฮาผู้หนึ่งคือจังตากับยายผู้หนึ่งนะคะ จะอยู่ยากก็แค่ช่วงแรก ๆ ที่จะต้องปรับตัว แล้วก็จะต้องทำความรู้จักกันอดทนแค่ช่วงแรก ๆ ในช่วงที่เราแต่งงานเข้ามาอยู่บ้านสามีค่ะ พอเราผ่านช่วงนั้นไปแล้วนะคะ ทุกอย่างสบายตัวสบายใจมันเป็น feel แบบคล้ายๆ คือจังว่าเฮาน่ะอยู่บ้านของเฮาเองค่ะ เนี่ยแหละเราต้องอยู่ด้วยอารมณ์แบบนี้นะคะ ถ้าเราอยู่แล้วเรารู้สึกว่าตรงนั้นไม่ใช่บ้านของเราไม่ใช่ที่ของเรานะคะ เราจะไม่มีความสุขค่ะ เราก็จะอยู่ตรงนั้นได้ไม่นานนะคะ พี่ชินไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ แม่ย่าพ่อปู่เปลี่ยนเมนูกระทันหันนะคะ บอกว่าไม่ไปกินขนมจีนแล้วค่ะ เปลี่ยนมากินอันนี้แทนนะคะ ใส่สมกุ้งสองสามตอนค่ะ มันก็จะเค็มๆเหมือนเกลือนะคะ ขอโทษนะทุกคนซอพาทุกคนมากินอันนี้อีกแล้ว <laughs> มาบ่อยมากเลยในตั้งแต่ทำคลิปมานะคะ พามากินไอ้เนี่ย บ่อยมากเลยค่ะ ร้านนี้แซ่บอีหลีสุดยอด อันนี้เอาใจสาวๆนะคะ ที่ไม่มีแฟนนะคะเผื่อหัวใจจะได้กระชุ่มกระชวย
잠시만요.
แหม คนมีสามีแล้วก็
맛있게 드세요.
ไม่ต้องกระชุ่มกระชวยค่ะ นี่คลิปนี้นะคะ เอามาฝากสาวๆ FC สาวๆของซอค่ะ เดี๋ยวซอจะบอกพิกัดร้านนะคะ ร้านนี้นะจ๊ะ สาวๆ สาวโสดทั้งหลาย เผื่ออยากมากินข้าวนะคะ ส่วนคนที่ไม่โสดแล้วก็ประมาณนี้แหละ โอ้ย โบอยากซื้อหมวกจังเลยอ่ะ หมวกใส่ทำงาน 모자 오빠 모자 나 모자 사고 싶어요. อ่ะ 여보ถือคาเมล่าให้หน่อย ซายันจะไปซื้อ모자เอาตังค์ให้ซายันด้วย โอเค ซื้อสักหนึ่งอัน
아니요, 아니, 아니, 거꾸로.
맞아요? 이렇게 맞아요? 예뻐요? 예뻐요?
아, 이쁘지, 그래.
ซอขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมขอบคุณที่สุดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่รอคลิปผีอยู่นะคะ คลิปผี EP 2 เมื่อไหร่จะกลับมาเล่านะคะโดนทวงถามตลอดเลยนะคะ ได้เวลาแล้วซออัดเรียบร้อย ตัดเรียบร้อยนะคะ จะปล่อยลงในวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ รอติดตามรับชมพร้อมกันเลยที่บ้านแดงนะคะ จะปล่อยลงที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ คลิปผีเรื่องนี้นะคะ เป็นการเหตุการณ์เจอผีครั้งแรกของซอ แล้วก็น่ากลัวที่สุดของซอ แล้วก็ทำให้รู้ว่าโลกใบนี้มันมีผีอยู่จริงนะคะ เพราะเหตุการณ์ครั้งนี้นั่นเองค่ะ และก็สำหรับ EP ผีนะคะ คนที่กลัวก็สามารถฟังได้ว่าซอเล่าในห้องนะคะ แล้วก็มีไฟด้วยนะคะ อยากให้คนที่กลัวผีได้ฟังด้วยค่ะ โอเค ยังไงเราเจอกันอีกทีวันอังคารกับคลิปผีนะคะสำหรับวันนี้ซอขอตัวลาไปก่อน ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดี นอนหลับฝันดีนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ